พิชิตเข้าทำเนียบรัฐบาลทำงานวันแรกขออย่าเป็นประเด็นการเมืองหรือคดีจำนำข้าวด้านภูมิธรรมบอกนะคะว่าอย่าเบี่ยงประเด็นซาวข้าวกี่น้ำหลังคนมองฟอกขาวโครงการจำนำข้าวค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่รัฐมนตรีใหม่เข้าทำงานตามตำแหน่งของตัวเองหลังเข้ารับหน้าที่อย่างเป็นทางการโดยนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประเดิมงานแรกด้วยการผุดไอเดียโครงการทำเนียบช่วยได้พร้อมกล่าวถึงโครงการรับจำนำข้าวหลังนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าขายข้าวในโครงการรับจำนำข้าวโดยนายพิชิตระบุว่าพอรู้เรื่องโครงการรับจำนำข้าวอยู่บ้างขออย่าคิดอะไรซับซ้อนมากเพราะเป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยมานานแล้วว่าข้าว สี่ถึงห้า ปีเหตุใดจึงเป็นข้าวเน่าเป็นข้าวเสียถึงขั้นนำไปขายเป็นอาหารสัตว์หรือเชื้อเพลิงและได้รับเบาะแสมาพอสมควรแล้วว่าบรรดาผู้ที่รับซื้อข้าวเอาไปทำอะไรกำลังอยู่ในรูปคดีเพราะขณะนี้มีคนไปยื่นต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พร้อมยืนยันว่าผู้ที่ซื้อข้าวไปไม่ได้เอาไปทำอาหารสัตว์เพราะเรามีแหล่งข่าวและมีพยานหลักฐานพอสมควรแล้วฉะนั้นสิ่งที่นายภูมิธรรมเดินทางไปดูเป็นแค่การพิสูจน์เชิงประจักษ์ว่าข้าวสิบปีสามารถทานได้หรือไม่ไม่ได้มีเรื่องการเมืองแต่อย่างใดส่วนการไปเข้าในโครงการจำนำข้าวมีแรงจูงใจทางการเมืองหรือไม่นั้นนายพิชิตกล่าวว่านายภูมิธรรมทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่องข้าวคลังสินค้ามากกว่าไม่มีเรื่องการเมือง ด้านกระแสข่าวดราม่าซาวข้าวสิบห้าน้ำหลังเดินทางไปทดลองรับประทานข้าวในโครงการรับจำนำข้าวที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่หกพฤษภาคมนายภูมิธรรมกล่าวว่าอย่าไปสนใจรายละเอียดแบบนี้เลยเพราะข้าวแต่ละถุงมีความแตกต่างกันมีฝุ่นมากฝุ่นน้อยจะซาวน้ำกี่ครั้งก็ซาวเถอะซาวให้สะอาดซึ่งวันนั้นเราซาวกันแค่ห้าครั้งส่วนใครจะซาวสิบหรือสิบห้าครั้งก็ขึ้นอยู่กับความในใจของตัวเองนี่ไม่ใช่ประเด็นอย่าเบี่ยงประเด็นไปอย่างอื่นสิ่งที่ตนทำวันนี้เพราะเป็นผู้ดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้าวซึ่งมีเจ้าของโกดังทำเรื่องมาขอร้องว่าจะเอาอย่างไรก็เอาสักทีข้าวอยู่ตรงนี้มาสิบปีแล้วและโกดังถูกปิดตายด้วยกุญแจจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตหรือหรือจะมาตรวจและจัดการจะเป็นข้าวเน่าข้าวดีก็ไปจัดการให้มันจบปิดเรื่องนี้ไปเลยตนจึงไปตรวจดูและชิมข้าวแล้วและออกมาบอกได้ว่าข้าวไม่เน่านายภูมิธรรมกล่าวว่าส่วนที่มีคนออกมาบอกว่าข้าวเก็บไว้แค่ หนึ่งถึงสอง ปีก็เน่าแล้วนั้นยืนยันว่าข้าวเน่าหรือไม่เน่าจริงๆอยู่ที่การเก็บรักษาซึ่งเราทดลองให้สื่อมวลชนเข้าไปดูด้วยอยากจะเจาะตรงไหนก็เจาะและข้างบนเราก็สามารถเจาะจากตรงกลางที่ส่วนใหญ่ชอบซ่อนข้าวที่ไม่ดีไว้เราเจาะลงไปสิบห้าชั้นนำโดรนขึ้นไปบินและถ่ายออกมาให้ดูทุกอย่างทำโปร่งใสดังนั้นจึงไม่อยากให้นำจินตนาการมาชี้นำความจริงวันนี้เราเอาความจริงมาพูดและแก้ปัญหานายภูมิธรรมกล่าวอีกว่าคนที่วิจารณ์ต้องมาช่วยกันคิดว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรวันนี้ความจริงไม่ได้เกี่ยวข้องว่ากินได้หรือไม่ได้แต่ปัญหาที่เคยพูดกันว่าข้าวหนึ่งปีก็เน่าตนมาพิสูจน์ให้เห็นว่าข้าวสิบปีด้านกายภาพไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้แฉะไม่ได้ติดหนืดไม่เหมือนกับข้าวห้าปีที่เอามาโชว์ย้ำว่าข้าวจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การเก็บรักษา ทั้งนี้ในการทำจำนำข้าวเขามีกระบวนการเก็บรักษาเป็นมาตรฐาน อย่างไรก็ตามวันที่ไปดูตนนำ surveyor ซึ่งเป็นผู้ตรวจข้าวในมาตรฐานขึ้นทะเบียนการค้าเรียบร้อย ไปตรวจข้าวจำนวนมากแล้ว ไปขายในต่างประเทศเป็นที่ยอมรับ ฉะนั้นทุกกระบวนการที่มีปัญหาตนได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว หากบอกว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวตนจะพิสูจน์ให้อย่าพูดไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีทางออก